สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับ ขออภัยที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้เราจะกลับมาด้วยคอนเทนต์ที่ชื่อว่าอาณาข่าว ที่เป็นการสรุปหลังจากปิดตลาดซื้อขายขาเข้า โดยที่วันนี้จะมีอัปเดตอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับ อาณาเขตฟุตบอล สิ้นสุดลงแล้วสำหรับตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ครับ ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ จนอาจจะทำให้นี่เป็นการเริ่มต้นยุคสมัยใหม่ของทีมอย่างเป็นทางการ แม้จริงๆมันจะเริ่มมาตั้งแต่ที่เทนฮากเข้ามาคุมทีมแล้วนะครับ ขอเริ่มด้วยในส่วนการเสริมทัพก่อนนะครับ ที่ก็ถือว่าน่าพอใจ แม้ว่ารายรับกับรายจ่ายอาจจะดูห่างกันอยู่เยอะพอสมควร โดยที่คนแรกที่เข้ามานั้นตามหลักการอาจจะดูหวือหวาครับ แต่ว่าส่วนตัวยังคงรู้สึกจืดๆอยู่หน่อยหนึ่ง กับการมาของเจ้าของเบอร์ 7 คนใหม่อย่างเมสันเมาท์โดยการย้ายมาจากเชลซีที่ค่าตัวสูงถึง 60 ล้านปอนด์พร้อมกับรับค่าเหนื่อยที่สัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ โดยที่ข้อมูลค่าเหนื่อยครับก็มาจากเว็บคาโปโลจี โดยที่คนที่ 2 คือผู้รักษาประตูที่จะถูกจับจ้องต่อจากนี้ไปอีกยาวนานครับ กับอังเดรโอนาน่าที่ย้ายมาจากอินเตอร์มิลานโดยค่าตัว 48 ล้านปอนด์พร้อมกับรับค่าเหนื่อยที่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และสมุทฮอยลุนกองหน้าจากอตาลันตาที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวที่สูงปรี๊ดถึง 72 ล้านปอนด์พร้อมกับรับค่าเหนื่อยที่ 85,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อัลไทบายินเดีย ผู้รักษาประตูมือ 2 จากเฟเนบาเช่ที่ราคาค่าตัว 4.3 ล้านปอนด์ ส่วนค่าเหนื่อยครับยังไม่มีการเปิดเผย รวมถึงเขาเองยังถือว่าเป็นนักเตะตุรกีคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เซอร์คิโอ เรกิลอนที่ถูกยืมตัวมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์และเป็นสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมกับยังมีเงื่อนไขสามารถยกเลิกสัญญาได้ในช่วงเดือนมกราคมถึงแม้ว่าดีลนี้ครับจะไม่ได้มีค่าธรรมเนียมในการยืมตัว แต่สำหรับค่าเหนื่อยนั้นทางแมนยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายรับผิดชอบทั้งหมด และส่วนตัวถือว่าดีลนี้ครับเป็นดีลแก้ขัดที่ไม่ได้ดูแย่เลย จอห์นนี่ อีแวนย้ายมาฟรีจากเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากหมดสัญญา โดยที่เจ้าตัวครับได้รับสัญญาเป็นระยะเวลา 1 ปี พร้อมกับที่ก่อนหน้านี้ก็ยังมีโอกาสได้ร่วมซ้อมกับทีมมาแล้วในช่วงปรีซีซั่นและการกลับมาอีกครั้งของอีแวนครับจะเป็นการเข้ามาสแตนบายในยามฉุกเฉินซะมากกว่า มาที่ดีลสุดท้ายที่ทำแฟนๆตื่นตัวกันในวันสุดท้ายของ deadline ก็คงจะไม่พ้นดีลของโซฟิยานอัมราบัตที่ถูกยืมตัวจากฟิออเรนติน่าโดยค่ายืมตัวที่ 8.5 ล้านปอนด์พ่วงกับออปชั่นซื้อขาดในช่วงซัมเมอร์หน้าที่ราคา 17 ล้านปอนด์บวกกับ add-on 4.2 ล้านปอนด์ซึ่งรวมๆแล้วก็ตกอยู่ที่ราคา 30 ล้านปอนด์ส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยมาให้ทราบกัน และมาต่อกันที่ดีลขาออกกันบ้างครับ หลังจากจบซีซั่นที่แล้วนั้นทางสโมสรเองก็ได้มีการปล่อยนักเตะรุ่นใหญ่ที่อยู่กับทีมมานานออกไปด้วยกันถึง 2 คน อย่างฟิลโจนและดาบิดเดเคอาที่เป็นการจบกันและแยกทางที่ดูไม่ค่อยจะสวยสักเท่าไหร่ รวมถึงนักเตะลูกหม้ออีกคนหนึ่งอย่างแอ็กเซลกวนเซเบที่โดนปล่อยตัวออกไปด้วยเช่นกันหลังจากหมดสัญญา รวมไปถึงนักเตะเก่าค้างสต็อกอย่างทางอเล็กเตเลสครับก็ได้ถูกขายให้กับทางอัลนาเซอร์ด้วยราคามูลค่าที่ 4 ล้านปอนด์หลังจากเจ้าตัวย้ายจากทาง FC ปอร์โตเมื่อปี 2020 ตอนนั้นเขามาด้วยราคาค่าตัว 15 ล้านปอนด์แต่ก็ไม่สามารถแย่งตำแหน่งตัวจริงจากทางลุคชอ โดยการทำผลงานตลอด 3 ปีกับแมนยูไนเต็ดครับเขาสามารถลงสนามไปทั้งหมด 50 เกม ยิงไปได้เพียง 1 ประตูและอีก 8 แอสซิสต์ โดยหลังจากนั้นเองทางสโมสรครับก็ได้มีการทยอยปล่อยตัวนักเตะดาวรุ่งหลายคนออกจากทีมไปไม่ว่าจะเป็นทั้งซีดานอิกบาวให้กับช้างอูเทรคทีมในลีกฮอลแลนด์ด้วยค่าตัวที่ 1 ล้านยูโรหรือ 800,000 กว่าๆปอนด์เท่านั้นแต่ว่าทีมเองครับก็ยังสามารถซื้อกลับมาได้หากว่าตัวนักเตะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นกับสโมสรใหม่ รวมทั้งจะได้ส่วนแบ่ง 40% หากว่าทางอิกบาวถูกขายต่อให้กับสโมสรอื่น สรุปดิวอิกบาวครับถึงแม้เขาจะถูกขายออกไปแต่ทางสโมสรเองก็ใส่เงื่อนไขในการดึงตัวกลับมาได้อยู่ ส่วนอีกหนึ่งคนที่โดนขายออกไปอย่างทางมาเตสโควาผู้รักษาประตูทีมเยาวชนนั้นก็สามารถทำมูลค่าให้กับทีมได้ราวๆ 4.2 ล้านปอนด์กับการย้ายไปเล่นให้กับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซนในลีกเยอรมัน รวมถึงดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับที่ถือว่าทำเงินให้กับทีมได้เป็นอันดับ 2 ในตลาดรอบนี้อย่างแอนโทนี อีเลงกาที่ได้ย้ายไปเล่นให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยราคา 15 ล้านปอนด์จากผลงานการลงสนามทั้งหมดให้กับทีมไป 55 เกมทำไป 4 ประตูและ 4 แอสซิสต์ ซึ่งอันดับหนึ่งในเรื่องของนักเตะที่สามารถทำราคาสูงที่สุดในตลาดรอบนี้ก็คือดีนเฮนเดอร์สันที่ย้ายไปร่วมทีมคริสตัลพาเลซด้วยมูลค่าสุทธิที่ราวๆ 20 ล้านปอนด์ สำหรับดีนครับมีโอกาสลงเล่นให้กับทางแมนยูไนเต็ดไปเพียงแค่ 29 เกมเลยจำเป็นให้เขาต้องออกไปหาโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น โดยที่ก็มีนักเตะในทีมชุดใหญ่อีกคนหนึ่งครับที่ถูกปล่อยตัวออกไปนั่นคือมหาเทพเฟรดที่ย้ายไปอยู่กับทางเฟเนบาเช่ในลีกตุรกีด้วยมูลค่า 13 ล้านปอนด์ซึ่งเฟรดเองครับก็อยู่กับปีศาจแดงมาตั้งแต่ปี 2018 โดยเขาลงสนามไปทั้งหมด 213 เกมทำไป 14 ประตูกับอีก 19 แอสซิสต์ และในขณะเดียวกันก็ยังมีดาวรุ่งอีกหลายคนครับที่ถูกขายออกไปไม่ว่าจะทั้งเชเดนเมนจีที่ย้ายไปยังลูตันทาวน์และมาร์คคูลาโดที่ย้ายไปอยู่กับทางเอสปันยอนรวมถึงเพื่อนร่วมรุ่นอีกหลายคนที่ทั้งถูกขายและถูกปล่อยฟรีออกไป ส่วนนักเตะครับที่ได้รับการปล่อยยืมตัวไปก็มีเช่นกัน อย่างทางอัลบาโร เฟอร์นันเดสที่ย้ายไปอยู่กับทางกรานาดาในศึกลาลิก้าสเปน แบรนดอนวิลเลียมกับทางอิปสวิชทาวน์ในศึกแชมเปี้ยนชิพ รวมถึงอีกหนึ่งนักเตะที่หลายคนต่างให้กำลังใจกันอยู่อย่างเมสันกรีนวูดที่ถูกปล่อยยืมตัวให้กับทางเกตาเฟ่ด้วยระยะสัญญายืมตัว1ปี ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางสโมสรจะมีประกาศออกมาว่ากรีนวูดจะไม่มีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูไนเต็ดแต่หลังจากประกาศล่าสุดครับที่ปล่อยยืมตัวให้กับทางเกตาเฟ่นั้นทางสโมสรเองก็ได้ออกมาประกาศยืนยันว่าพวกเขาจะยังคงสนับสนุนและช่วยเหลือกรีนวูดและครอบครัวต่อไปบวกกับยังให้เจ้าตัวครับได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในอาชีพการค้าแข่ง แม้ว่าโอกาสในการกลับมายังสโมสรแห่งนี้มันจะยากแล้วก็ตาม และนี่คือทั้งหมดของอาณาเขตฟุตบอลในคลิปนี้จะมีอะไรผิดพลาดคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือมีอะไรอยากเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นเดิมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กันในทุกช่องทางด้วยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ